โอเค สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ครูเก่งงายนะครับวันนี้เราไม่ได้มาอ่าเป็นครูเก่งงายเล่นๆนะเราจะมาเป็นติวเตอร์นะฮะติวเตอร์เก่งงายนะฮะกับนี่เลยครับการติวนะฮะการสอบเพื่อสอบวิทยาการคำนวณนะฮะในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยฮะสำหรับในสปป.ลพบุรีเรานะฮะจะมีการสอบของ เอส เอ็ม เอส เอส นะฮะอันนี้เรียกได้ว่าเกรงข้อสอบมาเป๊ะๆเลยนะครับผมโอเคเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคฮะในหน่วยที่หนึ่งนะฮะการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีกับมนุษย์นะฮะก็จะเป็นตามนี้ฮะในเราเรียนกับ ดี แอล ที วี นะครับอันนี้เป็นของม สอง นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาติวเข้มกันเลยนะฮะสำหรับการนำความรู้นี้ไปใช้สอบเลยนะก็คือในการเปลี่ยนแปลงของระบบเทคโนโลยีนะครับสาเหตุหรือปัจจัยสำคัญหลักนะฮะก็มีจุดประสงค์ก็เพื่อช่วยอะไรครับแก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะครับเทคโนโลยีเราถึงได้ย่อและก้าวกระโหลกก้าวกระโหลกนี่ก้าวกระโดดนะครับผมลิ้นพันกันนะฮะแบบว่าเราซื้อช่วงรายการมาสั้นนะเราต้องรีบไปต่อกันเลยนะครับผมอ่ะสำหรับผลกระทบนะครับสำหรับด้านการเรียนการสอนนะครับก็แน่นอนนะครับชัดๆเลยนี่ฮะการเรียนการสอนผ่านการสอนทางไกลนะฮะหรือว่า ดี แอล ที วี นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาผ่านดาวเทียมนะฮะเป็นการสอนนะฮะที่มีผลกระทบด้านการศึกษาของเราโดยตรงเลยนะครับผมโอเคพูดถึงอย่างนี้แล้วนะนี่ฮะเนาะชัดๆเลยนะครับอ่ะสำหรับในด้านความรู้นะครับถ้าเราได้ดูนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับนี่ฮะเป็นตัวอย่างของการสื่อสารนะฮะในยุคเก่าและยุคปัจจุบันนะฮะโอ้ก้าวกระโดดรวดเร็วยิ่งกว่าใครจริงๆนะแต่ราคานี่มันเกินเอื้อมจริงนะจากยุคสมัยโบราณนะดูนะฮะโทรศัพท์สมัยก่อนมาถึงนี่นะเป็นการใช้การสื่อสารนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะก็เพื่ออะไรครับเพื่อการติดต่อสื่อสารที่สะดวกและรวดเร็วและถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อถัดไปเลยนะฮะซึ่งนี่ฮะให้แอบดูนิดนึงนะฮะดูนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะเทคโนโลยีนะฮะใช้ เอ ไอ นะฮะมาเป็นยานยนต์ไร้คนขับนะฮะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปนะฮะอย่างที่เห็นไปในคลิปนี้เนาะนะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงมากมายนะซึ่งจุดเริ่มต้นอย่างตอนนี้ที่เราเห็นชัดก็พวก Google Map หรือเวลาเรา search เส้นทางนะก็จะบอกนะซึ่งประโยชน์พวกนี้ก็คือช่วยนะครับลดอุบัติเหตุลดปัญหาการจราจรติดขัดนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะทำให้ทำไมฮะเขาก็จะเลือกเส้นทางที่ง่ายและสั้นที่สุดเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานของเรานะครับแล้วก็ผลกระทบพวกนี้เนาะก็จะมีผลกระทบไปถึงบริษัทนะประกันภัยรถยนต์ด้วยนะเพราะว่าเมื่อเราไม่มีปัญหาอุบัติเหตุนะก็อันนี้พวกบริษัทนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับผมนี่ฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สุดยอดมากๆจริงๆฮะดูนะฮะขับโดยไร้คนขับนะครับเนี่ยสุดยอดฮะเจ๋งไปเลย โอเคทีนี้มาถึงยุคตอนนี้ของเรานะในการสื่อสารนะในการพูดคุยกันผ่าน Facebook เนาะนี่ฮะมีไว้สำหรับโดยการเริ่มต้นเนาะไว้สำหรับการสื่อสารเนาะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะนอกจากสื่อสารแล้วฮะก็ยังทำได้หลายอย่างนะจนทำให้มีผลกระทบด้านลบนั่นก็คืออาจจะมีพวกมิจฉาชีพมาหลอกได้นะฮะเพราะการเข้าถึงที่ง่ายแล้วก็สร้างตัวตนปลอมมาหลอกพวกเรากันนะฮะอ่ะฉะนั้นการใช้งานบัญชีพวกนี้นะครับเนาะในเรื่องของนี่ฮะการใช้งานอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับตัวเรานั้นเนาะเพื่อที่ให้ อ่าเป็นการรับผิดชอบต่อตนเองเนาะง่ายๆเลยครับใช้เฉพาะบัญชีของตัวเองเท่านั้นนะฮะอ่าอย่าไปแอบคุกคามของคนองค์คนอื่นเลยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะอ่าซึ่งเมื่อเราใช้เทคโนโลยีอย่างมากมายนะเราก็ต้องมีการป้องกันนะครับป้องกันนะการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะฮะเราก็จะมีอันนี้ตาม ใบงานใบความรู้นี้ก็จะมีเยอะนะฮะเราก็จะสรุปสั้นๆเพื่อติวออกสอบนะง่ายๆสามข้อเลยฮะข้อที่หนึ่งออกจากระบบทุกครั้งหลังจากใช้งานนะข้อที่สองครับอ่านรายละเอียดข้อตกลงทุกอย่างนะฮะก่อนที่จะสมัครใช้งานและข้อที่สามครับติดตั้งโปรแกรมนะเพื่อป้องกันพวกเว็บไซต์ที่แปลกปลอมนะครับผมหรือพวกแอนตี้ไวรัสอย่างนี้นะฮะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือนะฮะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะในการสื่อสารนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะในการสื่อสารของเราเนาะก็วิวัฒนาการนะในยุคสมัยก่อนนะครับในยุคสมัยของการพัฒนาการสื่อสารข้อมูลนะครับในยุคนั้นนะฮะก็จะเป็นพวกจดหมายโทรเลขและวิทยุนะครับโอเคฮะก็เป็นประมาณนี้ฮะสรุปง่ายๆเลยนะครับหวังว่าทุกคนที่รับชมนะจะชอบถูกใจนะฮะและนำไปใช้สอบได้อย่างเต็มที่นะฮะดูนี้จบแล้วรับรองฮะตอบได้หมดทุกข้อแน่นอนฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าผมถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าผมบ๊ายบาย